สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กันที่บูธปอร์เช่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปีนี้นะครับทางปอร์เช่นำไฮไลท์ สอง คันข้างหลังผมเนี่ยมาโชว์กัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง สอง คันข้างหลังเนี่ยมีอะไรพิเศษ แล้วก็สวยงามแค่ไหนครับ เริ่มต้นด้วย เก้าหนึ่งหนึ่ง GT สาม รุ่นใหม่นะครับที่ได้รับการออกแบบใหม่นะครับช่องดักลมด้านหน้านะครับที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมชุด Aero Part ใหม่รอบคันนะครับโดย เก้าหนึ่งหนึ่ง GT สาม นะครับจะมาบนพื้นฐานเดียวกันก็คือเครื่องยนต์ Boxster สี่จุดศูนย์ ลิตรนะครับ Light Turbo นะครับให้กำลัง ห้าร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับโดยมีการลดน้ำหนักของตัวรถนะครับด้วยการใช้วัสดุน้ำหนักเบานะครับปรับอัตราทดเกียร์ให้สั้นลงกว่าเดิม แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดตัวราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบหกล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท สำหรับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Spirit เจ็ดสิบ นะครับ เป็นรุ่นที่ สาม ของตระกูล Heritage Design นะครับ โดดเด่นด้วยสี Olive Neo นะครับ ที่เป็นสีเขียวเข้ม ที่มีเฉพาะ เก้าหนึ่งหนึ่ง Spirit เจ็ดสิบ นะครับ ตัดกับสีบรอนซ์ ในส่วนของกันชนหน้าหลังนะครับ และบนล้อลายสปอร์ตคลาสสิกนะครับ ขนาด ยี่สิบ นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด ภายในนะครับ โดดเด่นด้วยการใช้สีดำตัดกับสีเขียวนะครับ ทำให้ภายในดูสปอร์ต แล้วก็มีความเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นสำหรับเจ้า เก้าหนึ่งหนึ่ง Spirit เจ็ดสิบ ครับ มาพร้อมกับขุมพลังบ็อกเซอร์ สามจุดหก ลิตรนะครับ พร้อมเกียร์ พี ดี เค รุ่นใหม่นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า หกร้อยสิบ นิวตันเมตร โดยเปิดตัวมาที่ราคาเริ่มต้น ยี่สิบห้าล้านห้าแสนบาทครับ โดยผลิตขึ้นเพียง หนึ่งพันห้าร้อย คันทั่วโลกนะครับ โดยใช้พื้นฐานจาก เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera มากันที่อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จอดโชว์อยู่ข้างๆกันนะครับ ก็เป็นตัวที่รถแข่งนะครับ ปอร์เช่ เก้าหกสาม นะครับที่ลงแข่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เลอมังนะครับ เรียกว่าเป็นต้นแบบในการพัฒนารถมาสู่การใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นไทคานหรือหมาคันครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดแสดงเจ้า Cayenne S E-Hybrid Coupe นะครับรถที่พิชิตเส้นทางระหว่างกรุงเทพสตุ๊ทการ์ทนะครับระยะทางกว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผ่าน สิบเจ็ด ประเทศภายใน หกสิบเอ็ด วันนะครับมาจอดโชว์กันที่บูธปอร์เช่ในปีนี้ครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมรถยนต์ปอร์เช่หลากหลายรุ่นนะครับพร้อมรับกับแคมเปญพิเศษนะครับในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับได้ที่บูธปอร์เช่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม ณ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับหรือที่โชว์รูมปอร์เช่ทั่วประเทศครับ